รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่ใช่รัก ต่อให้ต้องมองผ่านน้ำตา ก็ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก
อดีตสามีก็เข้ามาก็คือเขามาดูแลบัญชีให้กับเจเล้ง
ก็เริ่มขโมยเงินเขาเปิดบัญชีธนาคารทั้งหมด137เล่มเรียกมาคุยไม่ได้เอาเสียงดังโวยวายไม่เอาจริงเหรอปืนอยู่ข้างๆหยิบมาเลยจ่อขมับเลย
โอ้
โกหกเดี๋ยวจะยิงเดี๋ยวนี้แหละ
เขาเป็นคนมาฟ้องหย่า
เงิน ฟ้อง เราตอนหย่าเราก็ร้องไห้ชีวิตมันอย่างนี้ได้ไงว่ามันบัดซบนะก็พยายามแล้ว แต่มันเอาไม่อยู่จริงๆมันก็
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ Club Friday Show เปิดเรื่องจริงจากหัวใจคนดังกับอั๋นและพี่อ้อยพี่ฉอดพร้อมกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะครับซึ่งแขกรับเชิญคนพิเศษของเราวันนี้ครับเป็นหญิงแกร่งเป็นแม่ค้าที่ประสบความสำเร็จสร้างอาณาจักรค้าขายสินค้าใหญ่โตชนิดที่ต้องเรียกว่าเป็นเจ้าแม่เบอร์หนึ่งย่านดอนเมืองแต่ในอีกมุมหนึ่งของชีวิตที่เต็มไปด้วยความสำเร็จในเรื่องของความรักกลับไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับในวันที่ชีวิตประสบความสำเร็จในทุกๆด้านอย่างสูงสุดสิ่งหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นคือเราได้ข่าวเรื่องของการที่เธอถูกฟ้องหย่าอย่างใหญ่โตนะครับแต่ว่าวันนี้จะมาเปิดใจหัวใจเศรษฐีและแน่นอนพูดได้เลยว่าเป็นขวัญใจสาวโสดหญิงแกร่งที่ฝ่าฟันทุกอย่างวันนี้พร้อมมานั่งเก้าอี้ในรายการ Club Friday Show ครับเจ๊เล้งอารียฉัตรหรือว่าเจ๊เล้งดอนเมืองนั่นเองสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าเวลาแนะนำ
โห
คือมันเหมือนเป็นชีวิตมัน legendary มันเหมือน <laughs> ชีวิตมันช่างเป็นรู้สึกว่า
มันเป็นตำนานค่ะ
มันเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตที่เต็มไปด้วยสีสันและการฝ่าฟันอะไรมาเยอะจริงๆเจเล้งนะครับ
ค่ะ
แต่วันนี้เจเล้งเป็นไอดอลของสาวโสดเลยนะคะ
ค่ะคนผัวทิ้งกับผัวเลิกนี่ถือว่าเจเล้งเป็นไอดอลเลยค่ะ ผู้หญิงเนี่ยนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุด ต้องรักตัวเองมากกว่ารักคนอื่น
อืม
โดยทั่วไปผู้หญิงพอมีความรักนี่ตัวเองไม่เอารักแต่คนอื่นแต่เจเล้งไม่นะคะเจเล้งแต่ไหนแต่ไรเป็นคนรักตัวเองค่ะ
เจเล้งขออนุญาตถาม ตอนนี้เจเล้งอายุเท่าไหร่แล้วอะคะ
จริงๆคือ78เต็มย่าง79แล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ ทุกอย่างดูสุขภาพแข็งแรง
ก็รักตัวเองไงฮะ
อ๋อ
อะไรที่ดีที่สุด เราก็ทำให้ตัวเราเองเหมือนสมัยก่อนเขาทำบุญอย่างเงี้ยนะฮะคนแก่ใช่ไหมดีที่สุดต้องไปถวายวัด
ค่ะ อืม
และเลวที่สุดเรากินมาไม่ค่ะจะดีที่สุดกินเองก่อนค่ะ
<laughs> อันนี้เลย
ที่สำคัญที่สุดคือเจเล้งยังเป็นแรงบันดาลใจของผู้คนจำนวนมากในเรื่องของการทำมาหากิน
ค่ะ อืม
ครับ
นะคะแบบสร้างอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ของเจเล้งขึ้นมา
ซึ่งย้อนกลับไปจริงๆก็คือเราเริ่มต้นจากชีวิตครอบครัวที่
คือจริงๆก็ค่อนข้างจะลำบากนะฮะความที่เราเป็นเด็กเราเป็นคนไม่มีตัวตนเลยคือไปไหนเนี่ยไม่ได้มีเงินคนเขาดูเราเหมือน นอกสายตาหมดเราก็นึกอยู่ในใจว่าสักวันหนึ่ง ฉันต้องสร้างความมีตัวตนของฉันออกมาให้คนเห็นให้ได้
อืม
ในความเป็นตัวตนของฉันนั้นต้องมีความดีและความสามารถความเก่งเด็กๆเนี่ยเขาได้เล่นกันเวลาพวกนั้นสำหรับเราที่อยู่ที่บ้านเนี่ยไม่ต้องคิดไม่มีมาถึงที่บ้านตั้งแต่เด็กอายุ8 ขวบก็เย็นขายของหน้าโรงหนังรับจ้างทำการบ้าน
ตอนนั้นเห็นบอกว่าต้องเช่า
บ้าน
ศาลเจ้า
หลังละ 50 บาทอยู่เป็นที่ของศาลเจ้าศาลเจ้าจะมีบ้านห้องแถวให้อยู่จำได้ว่าเด็กๆพอปีหนึ่งจะต้องมีเงิน600
เอาไงล่ะคะ อ๋อ
บาทไปให้ค่าเช่าคุณแม่ก็กระวนกระวายเพราะไม่มีเงินเก็บ
ค่ะ
ซึ่งด้วยความที่เราเป็นลูกคนจีนมันมีความแม้ว่าลูกสาวกับลูกชาย
อืม
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นกันจริงไหมคุณอังอ่ะ
มันก็ยังมีบ้าง
ลูกชายคือเทพเจ้า
อ๋อแต่บ้านอ่านไม่นะบ้านอ่านไม่บ้านอ่าน
ลูกสาวคือ เหรอ
อ่าฮะ
ลูกสาวคือจะต้องรับใช้ทุกคนหมด
อ๋อเหรอใช้คำว่ารับใช้เลยเหรอฮะ
รับใช้สิต้องทำงานทุกอย่างลูกชายนี่ไม่ได้ทำแต่ลูกสาวต้องทำ
แล้วก็เลยทำให้เจเล้งเองก็ต้องออกจากโรงเรียน
ใช่แม่ให้ออกจริงๆร้องไห้มากเลยเพราะเป็นคนเรียนหนังสือเก่งโอ้ยืนร้องไห้ทุกวัน พอโรงเรียนเปิดเข้าไปโรงเรียนกันเราไปยืนแอบร้องไห้ข้างเสาน้ำตาไหลคือตอนนั้นที่บ้านเริ่มขายของ
โอ้
เพราะฉะนั้นเราคือคนที่ต้องมาช่วยมายืนขายของนี่แหละ
ถูกต้องอายมากเลยขายของแรกๆอายเพราะเพื่อนเพื่อนเรียนหนังสือกันพอเป็นแม่ค้าก็คิดว่าเรียนเองก็ได้ชอบอ่านหนังสือต่างประเทศไม่รู้ก็ดิชันนารีมาเปิดแล้วเขียนทีละคำหนังสือต่างประเทศตอนนั้นมาจากคือสมัยก่อนสนามบินเขาจะขายขยะออกมาก็จะมีคนรับซื้อของเก่าบังเอิญพี่ชายเขาทำอยู่น้องสาวเป็นเพื่อนเรา
แล้วตอนนั้นเอาหนังสือต่างประเทศมาจาก ค่ะ อ่า
น้องสาวก็จะเอาหนังสือจากในสนามบินคือจากบนเครื่องบินเมื่อก่อนจะเป็นหนังสือโวกบ้างอะไรบ้างพวกนั้นมาให้อ่านก็เลยเป็นความรู้นี่เป็นนี่ดีนะนั่นดีนะนั่นนะนี่แปลว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
เจเล้งก็เลยอ่าน
งี้นี่ใช่งั้น
โอ้โห
โวก
อ่านโวก
อ๋อ
อ่านโวกเป็น
ตั้งแต่อายุ 14
ตั้งแต่เด็กนะ
อ่านโวกตั้งแต่อายุ เลิศหน้าเรานั่งท่องดิกชันนารีแล้วอ่านโวกนะจ๊ะ
โอ้โห เลิศมากจริง เจ๊เล้งมีศาสตร์แห่งการค้าขายมาตั้งแต่เด็กๆไหมคะ
สมัยก่อนตอนเด็กๆเนี่ย บ้านอยู่แถวนั้นศาลเจ้าจะมีซ่อง
อืม ค่ะ
มีซ่องเป็นพวกผู้หญิงหากินเยอะ แม่ล้าวมาเหมาบ้านนั้นทีหมดร้านเลยทำไมไม่เหมาเรามั่งอ่ะนะจริงๆถ้าเราเป็นเด็กไม่ดีก็ต้องเป็นกะหรี่ไปแล้วแหละ
ค่ะค่ะ
แต่แค่อยากให้กะหรี่มาซื้อของ
อ่าฉันจะมีสินค้า
วิญญาณแม่ค้าโดยแท้ทรูเนาะ
ใช่ใช่
ทำไงจะขายของกะหรี่ได้
อยากทำมาหากินกับเขา
ค่ะค่ะค่ะนี่คือการตลาดนะจะบอกว่านี่คือศาสตร์การตลาดมากๆว่ากลุ่มเป้าหมายตรงนั้นคือใครค่ะ
ใช่ไหม ก็ มันเงินเยอะอ่ะชาวบ้านไม่ได้มีเงินเยอะชาวบ้านซื้อของต้องติดเครดิตสิ้นเดือนจ่ายแต่กะหรี่ซื้อเงินสดน่ะ
ค่ะค่ะค่ะ อ่า
นะฮะ
Target Group
Target group
กลุ่มเป้าหมายชัดเจน
ชัดเจน
มองไว้เลยก็ทำไงจะขายกะหรี่ได้ก็คุยกับกะหรี่เพิ่มขึ้น
ค่ะ
น้องอย่างนี้พอร้านนู้นปิด
ทำ research
หา
ร้านนู้นปิดพอคือพวกเนี้ยถ้ามีสองเจ้าคู่กันเขาจะกลัวเจ้านั้นเพราะเวลาไม่มีตังค์เขาไม่ซื้อเจ้านู้นติดได้แต่ตอนเขาไม่ขาย
การตลาดแท้ๆอ๋อ
มีตังค์มาซื้อเราเงินสดได้ก็
ก็คือเราอ่ะเป็นคนไปเลือกของเอง
ใช่
เพราะฉันอ่านโวกไง
ฉันก็เลือกของที่มันทันสมัยที่เด็กพวกนั้นเห็นแล้วอยากจะซื้อ
ค่ะ
ก็อยากเป็นแฟชั่นเป็นไฮโซเหมือนกันแล้วก็ซื้อของที่ดีกว่าคุณปาซื้อมาขายละ
อืม ค่ะค่ะ
ก็เริ่มซื้อของแฟชั่นแม่บอกอุ้ยซื้องี้ใครจะซื้อเราบอกแม่ ต้องซื้อสิเนี่ยแฟชั่นเขาเป็นแบบนี้ ถ้าเราขายแบบนั้นน่ะ เราสู้เขาไม่ได้หรอก
อืม
เราต้องขายที่เขาไม่มี แล้วเรามาขายเราถึงจะขายได้
ค่ะ
พอเอามาวางจริงๆแม่ตกใจเลยแป๊บเดียวขายหมดคือจริงๆสมัยนั้นสักประมาณ 17-18 ก็เริ่ม เงินโฟลว์เสร็จแล้วเราก็เลยขายพวกนั้นมาเริ่มมีตังค์
มีเราตั้งเป้าไหมคะว่าเราอยากจะมีตังค์สักเท่าไหร่
มี500,000กูเลิก กูรวยมากเลยถ้ามีเงิน 500,000
500,000 500,000 ค่ะ
500,000
คิดจริงๆเหรอว่า500,000ฉันจะเกษียณฉันจะพอแล้วฉันรวยแล้ว
กูจะเลิกทำงาน คิด อายุ20มีเงิน500,000แล้วสมัยนั้น
โอ
โห้
อะไรมีเงิน
ซึ่ง 500,000ในยุคนั้นถ้าเทียบกับยุคนี้
เยอะมาก หลายล้านเป็น10 ล้าน
คิดดูว่าทองตอนนั้น400ใช่ไหมคะ
ค่ะลูกค้าที่ซื้อเราก็เริ่มมีตังค์
ค่ะ
เป็นเมียข้าราชการมาใส่แหวนเพชรมา
อืม
จริงเม็ดเท่าขี้มดนั่นนะโอ้โหในความรัก มันสวยมากอยากมีอย่างนั้นมากเลยถ้ามีอย่างนั้นสักวงคงจะมีความสุขก็ถามพี่แหวนวงนี้พี่ซื้อเท่าไหร่ เฮ้ยเล้งเดี๋ยวพี่พาไปก็จูงไปร้านเพชรไปนะโอ้โห คนรวยเขาใช้อย่างนี้นะ มีเงิน500,000ซื้ออะไรได้อะ ไม่ได้เลย โอ้งั้นไม่ได้รวยจริงนี่
อืม
ไปต่อดีกว่า
แล้วก็ไม่ได้ซื้อเขาหรอก
ค่ะ
ไปดูว่าโอ้ จะต้องมีเงินเยอะๆถึงจะทำอย่างนี้ได้คนรวยเขาต้องมีอย่างนี้อย่างนี้ก็ท่องไว้500,000ไม่เอาแล้ว
กลับมาขายของต่อ
ต้องมีเงิน5 ล้าน
อ่า
เพิ่มละมีเงิน5 ล้านแต่ก็ไม่คิดจะเลิกต้องมีความสุข
อืม
โอ้ร้านแรกในชีวิตนี่เหนื่อยมากเลย พอได้ร้านแรกมาร้านที่สองไม่ยากเอาละการจะได้ร้านแรกมาจากความขยันอดทนเอาละหลายคนก็อยากรู้ใช่ไหมมาอย่างเงี้ยอยากรู้ทำไมถึงขายของหนีภาษีขายได้ยังไง
ค่ะ
คือสมัยก่อนขายเริ่มขายของหนีภาษีมายังไงไม่ได้รู้เลยว่าเป็นหนีภาษีอยู่วันหนึ่งมีคนหนึ่งมาขายเป็นฟิลิปปินส์ เอาเสื้อแบรนด์เนมมาขายคือเสื้อราคอจระเข้เราเห็นว่าจระเข้เราไม่รู้คืออะไรด้วยแต่เคยอ่านในหนังสือ Vogue มันมีเสื้อแบบนี้นะ Lacoste นี่ว่าก็เอามาวางขายซึ่งจะส่งเรา350เอง
ค่ะ
แล้วก็ขาย500วางไว้แป๊บเดียวมีชื่อคุณอะไรมาถึงซื้อไปเลยขายดีมาก บางวันขายเป็นพันตัว
โอ้
โอ้โห
โฮ
จากนั้นของหนีภาษีเนี่ยจริงๆ ก็ไม่ได้ตั้งใจ พอเริ่มขายเสื้อราคอสพวกทำงานอยู่ในสนามบินเป็นพวกทำงานเคาน์เตอร์แล้วบินไปต่างประเทศ
อืม ค่ะ
ก็จะขนมาขายให้ซื้อมาแล้วไม่อยากใช้ขายให้เอาไหม
อื
บอก
ม
เอาก็ได้ ก็ซื้อแท่ง2แท่ง3แท่ง4แท่ง
ค่ะค่ะ
เอ๊ะขายดีนี่ออเดอร์เลยดีไหม
อ๋อ
ก็เริ่มออเดอร์กันมี Estée Dior แล้วก็ Revlon
อืม
แล้วก็หอม
ค่ะ
มาขาย แล้วก็ไปดูโอ้ นี่ตรงกับที่เราดูในหนังสือหมดเลยเพราะนั้นหนังสือ Vogue เนี่ยเป็นที่ทำให้เจเล้งมีธุรกิจคนที่มาซื้อเจเล้งก็คือคนในสนามบินมาซื้อ
ค่ะ
นะคะคนในสนามบินส่งคนในสนามบินมาซื้อ
โดยผ่านเจเล้ง
ก็เป็นแบบนั้น ค่ะ พอขายของแบบนั้นนะเริ่มมีประเด็นละ มีอยู่วันหนึ่งก็จะโดนตำรวจ191มาค้นแล้วจับเราก็ไม่รู้
ค่ะ
ทีนี้ค้นแล้วจับ
เอาจริงตกใจไหมเจ๊
ตกใจค่ะเลิกไหมไม่เลิกค่ะก็ทำต่อคือจริงๆมันยังไม่มีเงินพอ แต่พอณวันหนึ่งถึงจุดที่เราได้แล้วเราเริ่มเรียนรู้ว่า ชีวิตถ้าขายแบบเนี้ย มันคงอยู่ไม่มีความสุข
อืม
แล้วมันก็โตไม่ได้
ค่ะ
วันนี้เรามีเงินแล้วล่ะ เราอยากทำอะไรให้มันเด่นชัดออกมาทำยังไงเราจะเร่งก็มาสร้างตึกข้างนอกละ
ค่ะ
ถ้าสร้างตึกข้างนอกยังขายแบบนั้นอยู่ น่าจะอยู่ไม่ได้มั้งเพราะมันเปิดตัว
เราต้องทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง
ค่ะ
มาถึงตอนนั้นจะเร่งไปหาข้าราชการผู้ใหญ่ ในกรมสรรพากรว่าพี่คะหนูอยากสะอาดทำยังไงหนูจะสะอาดได้
อืม
ก็คือคำว่าสะอาดก็คือจากนี้เราจะทำทุกอย่างให้ถูกต้อง
ค่ะ
พี่เอาพนักงานมาตรวจเลยค่ะ ถ้าอันไหนผิดปรับไปเลย
อืม
หนูจะได้รู้ว่าหนูต้องทำตัวยังไง หนูจะมาขายของข้างนอกแล้วหนูไม่อยากมีวิถีชีวิตแบบนี้
ค่ะ
มั่นใจไหมมั่นใจค่ะ ทำได้มาได้ค่ะ ท่านก็มาตรวจจริงๆตอนนั้นเราทำตัวเราสะอาดละรู้แล้วว่านำเข้าส่งออกทำยังไงก็เริ่มนำเข้าส่งออกถูกต้องนะคะส่งลูกไปเรียนเมืองนอกหมดเลยแล้วก็ลูกจบแล้วมาทำงานนำเข้าส่งออกให้แล้วก็เป็นที่มาของร้านเจเล้งปัจจุบันนำเข้า
เจเล้งเป็นคนที่แบบเอาถ้าพูดจริงๆคือมีหัวการค้า
เป็นนักการค้ามาก
เป็นนักการค้ามากเจเล้งพูดแต่เรื่องทำมาหากินนะคะอยากรู้เรื่องความรักของเจเล้งแล้ว
จริงๆเป็นสาวเนี่ยจริงๆความที่ เป็นหัวหน้าครอบครัวคิดจะแต่งงานไม่เคยคิดเลยเพราะว่าถ้าแต่งแล้วที่บ้านจะอยู่ยังไง
แต่ก็ต้องมีหนุ่มๆมาจีบบ้างเพราะว่าเจเล้งสวย
อาจจะเป็นคนไม่ค่อยให้จีบเลยพอจีบบอกว่าถ้าอยากคุยด้วยอย่าพูดเรื่องนี้
แล้วเราไม่เคยปิ๊งใครเลยเหรอเจ๊แบบเดินมาแล้ว Oh my god ซื้อไปเลยเดี๋ยวฉันแถมอย่างเงี้ย
ก็มี ก็อยากไม่มีไม่แถมงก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 
อ๋อ
มีแต่หลอกจากผู้ชายไม่เคยโดนผู้ชายหลอก
อดีตสามีก็เข้ามาก็คือเขามาดูแลบัญชีให้กับเจเล้ง
ก็ให้เอาเช็คไปเข้าเรานับเช็คเสร็จส่งให้ไม่ได้รวมหรอกว่ายอดเท่าไหร่สามีก็เริ่มขโมยเงินเรียกมาคุยไม่ได้เอาเสียงดังโวยวาย ไม่เอาจริงเหรอปืนอยู่ข้างๆหยิบมาเลยจ่อขมับเลย
โอ้
โกหกเดี๋ยวจะยิงเดี๋ยวนี้แหละ
ได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก